สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง PuenStyle นะครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาไปดูนะครับว่าลงดัน dx นะครับ ลงดัน dx ร้อยรอบจะคุ้มไหมครับ แบบพรีเมียมนะ ดัน dx ต่างๆนะครับนี่ตั้งแต่ Camcop Frost นะครับ Panic Cave Premium แล้วก็ Lava Hellfire Premium นะครับ แล้วก็ Streamer Casey Premium นะ เราจะลงรวมๆนะครับ สาม สี่ดันนี้นะครับ เราจะลงรวมๆสี่ดันนี้นะครับ ร้อยรอบนะ แล้วมาดูกันว่าเราจะได้ไอเทมหรือเงินต่างๆไปเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ผมมีเพชรอยู่ทั้งหมด สามร้อยห้าสิบหก เพชรนะ ถ้าผมลงครบร้อยรอบก็จะเหลือประมาณ ห้าสิบหก เพชรนะครับ เอาละเดี๋ยวผมขอตัวไปมุดดันก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวจะมาสรุป ก็ลงดันเสร็จเป็นอันที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม dx หนึ่งร้อย ตานะครับ มาดูกันว่าได้ไอเทมหรือได้ของมาคุ้มราคาบ้างไหมนะครับ โอเค มาดูกันที่อย่างแรกนะครับผม หินอัปเกรดคอไฮเฮดนะครับ ยี่สิบสองจุดห้า เอ็ม นะ แล้วก็โอบคิติคอนเรทนะครับ มิทริลหนึ่งรู ยี่สิบสี่ เอ็ม นะ หินแดงนะครับ ยี่สิบสามจุดสาม นะครับ แล้วก็หัว เอ็ม เจ็ด นะครับ หนึ่งรู สิบ เอ็ม นะ ยังไม่แน่ใจว่าขายออกหรือเปล่าด้วย แล้วก็ ดาบนี่นะครับ ดาบ สี่จุดห้า เอ็ม นะ แล้วก็ได้ ได้คูปของที่เอา เอ พี ไปแลกนะครับ ไฮเฮดสวยเลย ซูเปอร์ไฮเฮด คอซูเปอร์ไฮเฮด โอ้ ดวงดีจัง อ่า เอนชานไฮนะ ได้มาสามอย่าง ถ้าไปบวกใช้ก็ อันนี้สิบ คอซูเปอร์ไฮเฮดนะครับ ซูเปอร์คอไฮเฮด อันละ สิบสอง เอ็ม สองก้อนนะ ยี่สิบสี่ เอ็ม แล้วก็ Enchant Core High ห้าจุดสอง นะครับ ห้าจุดสอง เอ็ม ก็เมื่อกี้ ยี่สิบสี่ กับ ห้า เอ็ม ก็เป็น ยี่สิบเก้า เอ็ม นะครับ แล้วก็ เปิดกล่อง กล่องที่เล่นครบนี่นะ โอเค รับทั้งหมดเลย รับได้เท่าไหนก็เท่านั้น โอเคนะครับ แดงหนึ่งเม็ด มาลุ้นกัน โอ้ Essence Drop สามสิบ ย่อยทิ้งไป Critical Damage โอเค อันนี้เป็นอะไร เป็น weapon นะครับ เป็น weapon สิบ เอ็ม นะ Defense Defense Critical Damage Six Metal อันนี้อยู่ที่ สองแสนห้าหมื่น นะ ถ้าผมจำไม่ผิด โอเค เปิดกันต่อเลย เป็นขาว เป็นแดง ขาว Attack ไป Simmer Casey Capcom Forest โอบโอ้โห เสียดายนะ ของดีไม่ตก ไป Defense อีกแล้ว เอ็ม พี Attack Magic Attack ผมรู้สึกว่าช่องของเต็มมาก หินขาว มือ เอ็ม ที โอ้โห เปิดได้อะไรเนี่ย ได้หินยังดีกว่า โอ้หมดแล้วนะครับ หมดแล้ว ไม่มีอะไรละ ที่ก็ได้เพิ่มมาสามก้อน โอเค ถือว่ายังดีนะครับ อนุเปิดได้ Critical Damage มานะ เปิดได้ Critical Damage อาวุธระดับ ระดับ ระดับ High นะ ก็บวกลบแล้วทั้งหมดได้ประมาณ ได้ประมาณเท่าไหร่ ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้า บวกกับของในคลัง แปดสิบสี่ เป็น หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยสิบ ยี่สิบเก้า เป็น หนึ่งร้อยสิบ สิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยสิบแปด แล้วก็ใบ Critical Damage Critical Damage High นะครับ สิบ เอ็ม ก็เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ Dx หนึ่งร้อย ตานะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ เอ็ม ถือว่าไม่น่าเกลียดเท่าไหร่นะครับ ถ้าบวกลบกับเพชรก็ราคา M ตอนนี้มัน M ละสามบาทนะ เซิร์ฟ L บวกลบตอนนี้ก็กำไร ยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ โอเคก็สำหรับนี้ก็สวัสดีนะครับผม ก็มาลงให้ดูว่า หนึ่งร้อย ตานะว่าคุ้มไหม ถามว่าคุ้มไหมนะครับ ก็คุ้ม คุ้มอยู่ ยี่สิบสี่ เอ็ม นะครับ ผมลงไปทั้งหมดประมาณ ห้าหก ชั่วโมงนะ ดัน dx ห้าหก ชั่วโมง ก็สำหรับนี้สวัสดีนะครับ บ๊ายบายทุกคน